วันนี้เนี่ยตุ้ยนุ้ยจะพาแฟนคลับคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์ทุกท่านมาชมอาณาจักรโซนรถกระบะของคาร์ทูแฮนด์ศรีนครินทร์สต็อกรถกระบะของเรานะครับมีจริงนะครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแน่นอนเรามาไล่ดูกันเลยนะครับเห็นคันสีเทาเยอะๆที่จอดอยู่ตรงนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นกระบะรีโว สองจุดสี่ อี พี Runner นะครับเป็นกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก โปรโมชั่นเด็ดๆของคันนี้เนี่ยขอบอกเลยนะว่าคันนี้ออกรถใช้เงินจอง เก้าสิบเก้า บาทนะครับจองแค่ เก้าสิบเก้า บาทก็ได้เป็นเจ้าของรถไปเลยนะครับประวัติดีฟรีดาวน์นะครับที่สำคัญคันนี้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับในส่วนของกระบะเนี่ยก็อย่างที่เราบอกมีหลากรุ่นหลากสไตล์หลายราคานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมคันนี้ผ่อนเบาๆนะครับด้านหน้าเรามีเยอะแยะมากมายนะครับทั้ง Isuzu D-Max V-Cross เครื่อง สามพัน ขับ สี่ เราก็มีหรือไม่ว่าจะเป็นกระบะ Isuzu D-Max X Series สีขาวเกียร์ธรรมดาเราก็มีนะครับ Ford Ranger นะครับเกียร์อัตโนมัติสีขาวเราก็มีเรียกได้ว่า Toyota Mitsu Isuzu Ford เยอะมากเยอะมากไม่ใช่แค่ที่คุณลูกค้าเห็นอยู่แค่นี้เรายังมีรถเข้าใหม่อีกเป็น สิบ สิบ คันที่จอดอยู่ด้านข้างโชว์รูมของเราแต่วันนี้พาไปดูไม่หมดเดี๋ยวรอติดตามในไลฟ์สดของตุ้ยนุ้ยคาร์ทูแฮนด์ถ้าสนใจรถกระบะอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า นะครับแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถในครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ